การเข้าซื้อเหรียญใน Binance นะคะ ง่ายๆนะคะ พอเรามาที่หน้านี้นะคะ นี่มันคือหน้าแรก หลังจากนั้นนะคะ เราจะซื้อเหรียญอะไรให้เราไปที่ Market เนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้ ตรงที่โชว์ตรงนี้คือเหรียญที่เราตั้งรายการโปรดไว้นะคะ Favorite นะคะ ของยูกิก็จะมี บี ที ซี อี ที เอช นะคะ เอ็กซ์ อาร์ พี แต่ถ้าเราจะซื้อสมมุติเราจะซื้อ บี ที ซี ใช่ไหมคะ ให้เรากดไปตรงที่ บี ที ซี นะคะ แล้วถ้าเราจะซื้อเรากดคำว่า buy นะคะ แล้วไปตรงที่ limit เราอยากซื้อที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ตั้งไว้เลยอ่าสมมติสมมุติเราจะซื้อราคา หกหมื่นสองพัน ถ้วนนะคะ เนี่ยซื้อจำนวนเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ตั้งไว้เลยกด buy อ่า เรียบร้อยนะคะ มันจะมาโชว์ตรงนี้ ถ้าออเดอร์ซื้อขายยังไม่สำเร็จนะคะ มันจะโชว์ที่ตรงนี้นะคะ เป็นออเดอร์ที่เราทำรายการทั้งหมด แต่ถ้าตรงเนี้ยสำเร็จเรียบร้อยนะคะ นั่นคือเรียกว่า match แล้ว ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ แล้วก็เข้ามาดูที่ตรงกระเป๋า wallet นะคะ คลิกตรง wallet เลยปั้งนะคะ มาที่หน้านี้ ถ้าสมมุติเราซื้อไปแล้วมันจะมาโชว์เลยค่ะ เนี่ย ยู เอส ดี ที เรามีเท่าไหร่ บี ที ซี เรามีเท่าไหร่ มันจะโชว์เหรียญนะคะ นี่คือวิธีการเข้าซื้อแบบง่ายๆ ขายเหมือนกันนะคะ เท่านี้เราจะขายก็มาที่ Market เหมือนเดิมนะคะ ก็สมมุติไปที่ บี ที ซี เหมือนเดิมนะคะ เราจะขายแล้วก็กด Sell นะคะ ตั้งราคาขายได้เลยเหมือนกันนะคะ จะขายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ พอร์ตเราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ แล้วก็กด sell รอมัน match นะคะ นี่คือวิธีการซื้อขายใน Binance แบบง่ายๆค่ะ